เริ่มละ เฮ้ยอาวุธมาก่อนเลยว่ะ
มาถึงก็อาวุธเลยอะ
อาวุธมาก่อนเล้ยว่ะ
โอ
มาเร็วว่ะอาวุธอะ
ดวงดีจังวะ ดีจังวะ
<laughs>
ดีเกิน
โอ้ยอาวุธมันเยอะเยอะแล้วเยอะละเยอะละไม่ใช่ละ <laughs> ผมผมใส่อาวุธใช่ไหมเนี่ย
พี่สายซิกมา
โอ้
เฮ้ย
โห
อันนี้ของของตัวไหนเนี่ยอ๋อ
ไอ้ ดูไฟพี่
อ๋อนอกเลด
ล่างด้วย นอกเลด
เชคสเปียร์อีกแล้วนะเอ้าปามันเป็นเชคสเปียร์เนี่ยเพิ่งรู้ เชคสเปียร์เวอร์ชันสองต้องพูดอย่างนี้ เพิ่งรู้เนี่ยพี่เพิ่ง พี่ไม่เคยเข้าไปอ่าน
อันนี้การันตีแล้วยังไงก็ต้องได้
อะไรเลยอะ
อ่า
อ๋อเชคสเปียร์
ไปขออีกปาน จบจบไป โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยบนปะ
อะไรอ่ะ
บนปะ เชี่ยจบแล้วโหสบายแล้วผมลิต้าผมเทพละ
บนดิ
ลิต้าไฟฟ้าลิต้าไฟฟ้าผม
เชื่อมันในสองโล
มาแล้วเรียบร้อย
ไม่มีแต่คนดวงดีอ่ะ
ก็ถึงเดี๋ยวแทนก็ต้องโดนดีเปล่าแทนอ่ะฮะ
อืม
เชื่อมั่นในโชคชะตาเปล่าอ่ะต่อไปนี่อันนี้ต่อเลย
หกสิบโลเหมือนกันมัน
อันนี้ต่อแล้ว
โอ้โหที
มา
ทีเดียวได้ไปเลยเจ๊จุบจบไป
ทีเดียวสามปานเลยปะ
<laughs> เจ๊สามพัน
เชี่ยอาวุธเออเอ้ยได้อาวุธพร้อมปานว่ะโอเค ปานบน
พี่ภูหาอะไรอยู่เนี่ย
stigma ไงครบให้เอาให้ครบเซตเลยเนี่ย
เหรอ
ของมันขาดใช่ไหมภู
ใช่มันต้องมีว่ะพี่มันไม่ได้ไม่มีอยู่ไม่ได้แล้วอ่ะ
<laughs> ของมันขาด
โอ้โหอาวุธอีกแล้วแบบแม่งผมแม่งโคตรรวยอาวุธจริงๆว่ะเปิดทีไรได้แต่อาวุธตลอดเลยไอ้เกมเวนเนี่ย ไม่เคยเปิดได้อย่างอื่นเลยอะ
มีช่วงนึงพี่ก็เคยเป็นไม่ได้แต่อาวุธ ฟังหลังมาไม่ได้แต่ stigma
คือมึงหลุดปานก็ได้เว้ยไม่ต้องอาวุธมาให้อ่ะ
แม่งพอพอบทได้แต่อาวุธ
เอ้าอาวุธฟีดอีก
เฮ้ย
ฟีดหรือเอลิเซียวะเนี่ย
เอลิ
เดี๋ยวเอเล
ไอไอเอลิเซีย
เซีย
เซียดิ
เอ้ายิ้มมาดิ เชี่ย
นอกเลดแม่งได้ของโคตรดีอ่ะ
ทำได้เหลือตามที่แบบของขาดเชี่ยเอ้ย
ดีนะเอาจริงพี่ว่าดี
ยิ้มอีกแล้วกู แต่จะไม่ยิงตรงโกลึกเนี่ยแหละอันเนี้ย มาแล้วปาน ฮะ ฮะ
<laughs>
ล่างซ้ำปะ
พี่มันคือปานของ อี
ซิต้า
ของลิต้าใหม่
ทำไมมันนอกเหรียญได้แบบนั้นอ่ะกูงงเลย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เฮ้ยแย่แล้ว
เฮ้ย แย่แล้วอ่ะลึกอ่ะ เฮ้ยจริงจังปะเนี่ย เฮ้ยตู้นี้ทำไมมันน่ากลัวอย่างงี้วะ กิโลแล้วเนี่ย
แย่แล้วแย่แล้ว
ท่องไว้กูอย่างน้อยกูก็ได้ชุดท่องไว้ <laughs> อย่างน้อยกูได้ชุดด้วยเออท่องไว้
เฮ้ยลึกจัด อาวุธอีกแล้ว เฮ้ย
ถลำลึกถลำลึกแต่ว่าเรียกถลำลึกละ
เดี๋ยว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  ถูกตู้วะเนี่ย เฮ้ยทำไมถึงมันน่าเกลียดขนาดเนี้ย มันก็ถูกตู้แล้วดิ สลับลึกไหมนะ ดวงไม่ดีละดวงไม่ดีแล้วมาละ อีกอันเดียว
เหลือล่างวะ
กลางถ้าไม่ใช่บนอีกวะ หายละ โอ้ยเอลิเซีย โอ้ย ไม่นะ ลึกแล้ว
ได้ปานคราฟด้วย
อาวุธอีกแล้ว เนี่ยอะไรเนี่ย จริงจัง
รวยอาวุธจังครับ
ไม่เป็นมันมันกลัวเองขาดของอัพมันมันให้เองต้องมองโลกในแง่ดี
จริงจังปะเนี่ย
พี่อย่าลืมดิพี่
มันกลัวเองไม่มีไอ
เอาไปแลกอันนี้ได้ไงแม่เหล็กอะ
เออ ใช่เองต้องมองโลกในแง่ดี
อาวุธอีกแล้วเอ้ยปานขอขอเหอะจริงบนบนเหอะมันจบจบไป
อาวุธพร้อมปานไหม
โอ้โห ปาน
ลิต้าดิ
อืม ลิต้ากดผิดลิต้าอีก อืมลึกละลึกลึกมากอะตู้เนี้ยลึกสัตว์เลยอะ ปานบนปานเหอะจริงๆขอเหอะ มันจบจบไปจบ
โอ้โหแจ็คกี่หมื่นเนี่ย
โหโคตร โคตรลึกอะ โอ้โห เยอะไม่รู้อะแต่เยอะรู้แค่นั้นให้เปิดนี่ยี่สิบโล
ถ้าผมซ่อมดูจะเป็นไงวะน่ะ เอ้ยซ่อมไอ้เนี่ยซ่อมแบมเนี่ย
อุ้ย เองต้องเชื่อมั่นในดวงแทน
โอ้โห
เจ้าเชื่อในโชคชะตาไหม
เหมือนเดิมผมเชื่อในการันตี
โอเค ไม่ได้เลยเลย
ไม่เป็นไรเอา
เออได้อยู่แหละ
เอาของไง
คิดคิดในมุมนึงเหมือนผมเปิดตู้เอลิเซียไปด้วยอะพี่เมื่อกี้
เออ